สวัสดีสวีดัสครับพี่น้อง มาแล้วมาแล้วมาแล้วสิมาแพ็คสิ้นหลอด บ่พอส่งเพิ่นสั่งมาหลายกว่าสิ้นหลอด <laughs> ซื้อข้าวมาต้อนแซ่บบ่
แซ่บ
วันดีแต่ว่า
<laughs> อีแม่เราเพราะว่าเสียมาลวกใส่อันน้ำอัน
ลวกให้หยังมันอ่อนแล้ว
บ่ผมมักแบบสดใช่ไหมมันแซ่บมันคือของหวานนะแม่ โอ้ตาสั่งอาแม่อันตาสั่งอาม่าเฮ็ด ดีดีพี่น้องเอ้ย มาแพ็คให้เพิ่นอีกดู นี่ถุงนี่ ตัวนี้เตรียมแล้วครับนี่ อันนี้2 โลครับพี่สาวทั้งเยอรมันเพิ่นสั่งให้ อันพี่น้องทั้งขอนแก่นก็เลยสิไปส่งพร้อมกันนี่ล่ะปลาแห้งหัวแต่ได้ก็เลยว่าส่งซ่าได้เด้อพี่เด้อกันในเบิ่งคลิปขออนุญาตบาดคำ ส่งซ่าแน่เพราะว่าหัวแต่ได้ปลาแห้งอีแม่หัวแต่ได้ปลาแห้งให้
เขารักเขารัก
<laughs> เขารักปลาแห้งอีพ่อไปยามปลาอยู่เนาะว่างั้นเนาะ บัดที่นี่ก็สิส่งให้ผู้เพิ่นยังค้างอยู่นะครับ ส่วนอาจารย์แม็กกี้นี่ก็ พูดตากอยู่เทิงบุญ เพิ่นสั่งไว้ให้คือกันเด้ อาจารย์แม็กกี้ก็ดี ยังหอมอยู่ตัวนี้ มา มันเนื้อมันแพงหลายก็เลยเฮ็ดเป็นโลละ600ขีดละ120โอ้อัน2ขีด120โอ้ยขีดละ120ปะนะขอโทษโลละ600 2ขีด120นะครับพี่น้องเด้อนะครับ เนื้อแดดเดียว นี่ เดี๋ยวจะพร้อมส่งเดี๋ยวให้แม่เราแพ็คไว้ก่อน นั่นเห็นบ่พอดีเลย2ขีด200กรัม นะจะเอามัดให้ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวนั้นก่อนเด้องามบ่
ไปไปเลย
เอ้ยถ้าได้กินฮอดข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย
ท่านได้กิน
<laughs> สวยเสร็จเพี้ยนง่ายเหรอจนสิบายเรา
แม่นนวดห้องกันแล้ว
เอายายมานวดติเดี๋ยวนี้โอ้ยายเรามานวดตัวนี้หมอนวดประจำแม่ปีตัวนี้ เอาเดี๋ยวแพ็คซีดหลอดก่อนไปเบิ่งตัวนั้นก่อนพี่น้องครับบัดนี้ นี่ตัวเฮ็ดใหม่ๆนี่อีแม่เราเฮ็ดแล้วนี่ ทำใหม่ๆเลย ตัวนี้ทำเมื่อวันนี้นะครับแล้วมื้อแลงพุ่นละจังสิได้เก็บโอ้ นี่ครับพี่น้องเฮ็ดไว้บักสูงเลย เออคันบ่มีปลายแห้งบ่มีแมงวันเนาะแม่เนาะ มดก็บ่มี นี่ เนื้อแดดเดียวอีแม่เฮ็ดไว้อีกแล้วครับพี่น้องนะครับโอ้ยงามงามงามมานี่ นะครับสวยงามมากเลย ตัวนี้เอาไว้เก็บมื้อแลงครับ ตัวนี้ล่ะเสียอาจารย์เมื่อกี้ <laughs> สองเทื่อแล้วเสียอาจารย์เมื่อกี้เราบ่เห็นเรามานะครับเดี๋ยวมื้อแลงเราก็สิมาดอกเพราะว่าสิเปิดวงเสียงสะอ่อนมื้อแลงนะครับแม็กกี้ กับสายชนก็สิให้มื้อแลงนี่แหละสายชนก็จากพี่บอยยังไม่ให้เลย นะครับเหลืออาจารย์แม็กกี้กับสายชนนะครับอาจารย์แม็กกี้โลครึ่ง นะครับจากพี่สาวเพิ่นจัดให้นะครับ พี่สาวเอาให้โลครึ่งนะครับ เดี๋ยวไปมัดตัวนี้ก่อนสิได้ส่งพร้อมกัน สิได้จักถุงนะครับเดี๋ยวสิมามัดพร้อมกันบัดนี้ เอาอีแม่มัดแล้วตัวนี้เออเอามัดก็ได้ขึ้นแม่ เนียนอยู่ดอกซ้ำนี่ก็ดีบ่ต้องเอาร่มเขาก็ได้เนาะเอาซ้ำนี่แหละ 2 ขีด 2 กรัม 120 คะแนนนะครับ โลละ600พี่น้องเอ้ย โอ้หิวข้าวได้แม่กินข้าวกับหยังเฮา นั่นบ่ฮวงสุกพาได้นั่นยาย <laughs> สิลวกข้าวเมาสู้กิน
ลวกมันหยังมันอ่อนอยู่
ดังไฟก่อน ให้
ดังไว้แล้วเด้อ
บ่เอาพอดีแล้วแต่ผมสิไปปิ้ง
อืม
แนวกินก่อน
อืม
นะเดี๋ยวไปลวกข้าวเมาก่อนพี่น้องมาดิ ข้าวเมาอ่อนๆนั่นเจ้าสิแบ่งไว้ยำบ่ซั่นแบ่งไว้เด้อผมสิลวกเด้อนี่ นี่สิกิน
จักบาท
ฮะ
ซื้อมาจักบาท
50 บาท
โอ้
โอ้
บ่เห็นเนาะ
ได้หลายเลยอะ
หลายเติบ
อันลวกรสจงใส่ถุงไว้
มาจัดเอามาผมจะไปลวกให้
จงใส่ถุงไว้จักหน่อยนะ
ลวกใส่น้ำตาลจักหน่อยนี่ ผู้เฒ่าเพิ่นว่ามันอ่อนอยู่ว่าซั่น
อ่อนอม
เดี๋ยวก็สิลวกแบบสูตรโบราณ
อมไว้มันหวาน
<laughs> กินข้าวแล้วจังสิออกไปส่ง ปลาแห้งครับอันนี้ใส่ละปลาสลิดเฮาได้ไป
ตากแดดไว้อยู่
โอเคปลาสลิดตัว200เพิ่นสั่งไว้แต่โดนแล้วเพิ่นทันได้ส่งให้เพิ่นอยู่นี่ เอาเดี๋ยว จัดตัวนี้ก่อนอันนี้พี่น้องอ่ะไปลวกข้าวเมาจวดนี่ย่างอันนี้เต็มมือขึ้นนี่ตัวนี้เดี๋ยวอุ่นกินไหมก่อนพี่น้องนี่อ้าวโธ่ เดี๋ยวจะลวกข้าวเมาให้อีแม่ก่อน ทดสอบก่อนเดี๋ยวอุ่นๆอันนี้ก่อนแม่ อุ่นให้มันสุกก่อนเด้อแม่เด้อ <laughs> ย่างพวงนุ่มเต็มมือขึ้นเพิ่นตัวนี้ บางทีแหละแต่ว่าใส่ไฟลุกวาบวาบโลด โอ้ยมันแห้ง มันย่างยากยากเลยย่างพวงนุ่มนี่ มันไหม้ก่อนสุกซะเด้ ตัวใดส่งบ่ทันก็สิ้นหลอดหมายถึงว่าตัวส่งบ่ทันก็มื้ออื่น จังสิได้ส่งให้ใหม่เด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดบ่ทันอีแม่เราก็เฮ็ดผู้เดียว <laughs> เฮ็ดบ่ทันเฮ็ดบ่ทัน พี่น้องสั่งมาหลายซะเหลือเกินเนื้อแดดเดียว ฝีมืออีแม่ปีแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย ของแท้ของแท้ ย่างพวงนุ่มให้ผู้เฒ่าก่อนตำบักหุ่งพร้อมเด้อนี่ ยายน่ะอย่าฟ้าวเมื่อเด้อยายน่ะเด้อถ้ากินตำบักหุ่งก็เด้อกับย่างพวงนุ่มนี่ ยายหมอนวดอ่ะถ้าซิมมันข้าวเมาสูตรอุบลนี่
กินข้าวเมาเยอะ
เออ
ใหญ่หรอก
เดี๋ยวสิลวกข้าวเมาให้สดนี่ ปาดพุ่นน่ะลูกวาบๆเลย พริกดูๆเอา มันมีแต่น้ำมันไว้พวงนุ่มนี่ เอ้ยควันดำแล้วบัดนี้ เอ้ย
ห่อตองหันดอกข้าว
ล่มควันแล้ว
เอาตองเปียกมาห่อเขาร้อนเรามันยังค่อยว่า
<laughs> ขิวขิวควันไฟขนาดไหมเอ้ย ดาดมือควันแล้ว พอแล้ว จะก็ไปช่วยบัดนี้ อีพ่อไปยามป่ามาพอดีละกินข้าวนำกัน อีพ่อเรากำลังไปเอาปลามาเฮ็ดปลาแห้งอยู่พี่น้อง ถาก่อนเด้อผู้สร้างปลาแห้งก็ดีถาก่อนแดดดีอยู่ดอกเนาะแม่ แดดดีอยู่เฮ็ดปลาแห้งอ่ะเอ้ซอยละบาทนี่โอ้ซอยมาก็งามอยู่ตัวละแม่เฮา ฮ้อนๆอยู่พี่น้องเอ้ย ย่างพวงนุ่ม
ไหว
ตำบักหุ่ง ตำอีกแล้ว บ่หลายหรอกตำใส่บักกอก แก้หวัดแก้ไอไข่จังไดบ่เซาจักเทื่อหลายมื้อแล้ว มาเอาข้าวเมาไปลวกก่อนบัดนี่ เดือดไปน้ำข่อย เอ้ยน้ำเดือดแล้วแม่เอ้ย เจ้าสิลวกลูกชิ้นติแม่ เดี๋ยวผมปรุงอะไรก่อนสัน เดี๋ยวพี่น้องครับเดี๋ยวลวกข้าวเมาให้ คุณแม่ก่อน มาเด้อปรุงแล้วเด้อบาดนี้เอาข้าวเมาใส่น้ำก่อน เฮ็ดของหวานข้าวเมาพี่น้อง บ่แม่นลวกข้าวเมาเฮ็ดของหวานข้าวเมา นี่ มาเด้อแล้วเด้อเตาเจ้าบาดนี้ กันสิลวกลูกชิ้นเอาน้ำมา ตัวนี้เสร็จแล้วจ้า นี่เอานุ่มมาใส่บาดนี้ งุ้มฝาไว้ก่อน ลวกข้าวเมา นี่ครับสูตรอุบล สดน้ำ ใส่ละนุ่มผมมื้อนั้นเนาะ ยังบ่ มันเป็นหยังได้ใส่นุ่มให้มันหอมเด้อพี่น้อง แท่นกะทินะบ่มีกะทิเลยใส่นุ่ม นี่พาดโถเป็นตะหวานครับแต่ทั้งน้ำตาลทั้งนม <laughs> เอาไว้อีพ่อกินกับขนมปัง ลวกไปดิ
บ่ข้างอยู่
โอ้ ไปเดี๋ยวผมอันเฮ็ดอันนี้แล้วนั่นล่ะ นะครับ คนให้มันเข้ากันก่อนเด้อ นี่ครับ ลวกข้าวเมาหรือว่าของหวานข้าวเมาใส่นุ่มใส่น้ำตาล นะครับพี่น้อง เดี๋ยวอีพอไปยามปลามากินพร้อมกัน เฮ็ดของหวานไว้ให้เพิ่นอีพอเรามาของหวาน พอเรามาของหวานก็เลยเฮ็ดไว้ให้เราพี่น้องนี่ครับพี่น้องสีสัน หน้าตาก็จะประมาณนี้ใส่ถ้วยกินได้เลย ไปของหวานข้าวเมายายเอ้ยพ่อจะตรงเรามัก <laughs> ตำบักหุ่งพ่อได้จำ ย่างพวงนุ่มแหนมบ่นี่ นี่แต่ข้าวเมาเพิ่นให้ผู้เฒ่าเพิ่นนี่อันนี้อีพ่อมาพอดีมา
เทเส้นนี่ลูก
โอ้ยบักหุ่งนี่สิปาดไว้จุนี่
นี่เทเส้น
เนี่ยเอาสิหลอดใส่อันนี้ไว้ก่อนสิไปส่งจักหน่อยนี่ ผู้ใดบ่ทันส่งผู้ใดบ่ทันได้ก็จะฟ้าวเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มันหลายคิวหลายคนพี่น้องเอ้ยผู้ลางคนเพิ่นก็ใส่เงินมาแล้วแต่ว่าหังบ่ทันได้ ก็มีนะครับใจเย็นๆเด้อพี่น้องเด้อขอตรวจขออภัยส่งบ่ทันเพราะว่าอีเมลเราเฮ็ดบ่ทันนะครับสิ้นหลอดสิ้นหลอดหรือว่าเนื้อแดดเดียว นะครับตามคิวตามคิวพี่น้องนะครับ
ว้ายยังไม่
โอเคกินข้าวก่อนบัดนี้ใส่ละได้บ่พ่อ
เปียกอยู่ยังเป็นเขาเอาเบิดบัดเดียว
เนี่ย
ปลามันเป็นแผ่นอยู่เอาขึ้นมาเลย
โอ้ยเขาลักอีกแล้ว
มามันเอาดากไปตันไว้แม่เนาะ
เขาลักอีกแล้วติ
เอามือขึ้นนี่ก็เอามือเศร้า
โอ้ยตายแล้ว
เว้นนี่ก็เอานี่
ตายแล้วบัดนี้
ขันไปจอกว่าเจ้าไปยังดวงเด็กดุนจังเงี้ยเลย
โอ้ยได้ปลาสองตัว โอ้ยเนาะอีพ่อข่อย มีแต่คนไปเอาบัดนี่บ่ด่าประกาศเลยเนาะ <laughs> บ่ด่าประกาศเลยเขาไปเอาอีหลีอ่ะ
ทางกระทาง
โอ้ยเนาะ
มันบ่ได้เอาไปหรอก
เออ เอาได้ปลาสองตัวมากินเขาว
มือขึ้นนี่กันนั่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 น งาใส่กันเอานี่
โอ้ตัวนี้เตียวมาละทีนี่
เอามาเอาไม้ไปแท่นนี่มัน
เออ
มันเสียบ
มันอ่ะ
เขาไม่พีเลย
เออเออ
มันเฮ็ดแห้งไรมันได้หลาย
โอ้ย สนุกแต่คนเอาปลาอีพ่อโต้งเลยบ่ได้มีปลาแห้งส่งให้พี่น้องจักเทื่อละเนาะบัดนี้เนาะ เอา จักว่ากัน
เต็มเดินมือเอาเลย
ติ
เดินเลย
คนเอาน่ะ
บ่อนปลามันสิขึ้นนั่นมันหลังคาดากมันบัดนี้
โอ้ เออ
มันบ่หนทางปากเขา มันเอาดากไปตัด
โอ้ย บักเอาปลาก็ดี บักเอาปลานั่น
บักเอาปลานั่น
บัดนี้อันเอาอวยดากลงนอนน้ำ
โอ้ย ดากตันทางมันได้จังซี่
โอ้ยเนาะ
มันก็บ่เข้าตัว คันเออปาก เออ ใส่ดีๆ มึงฟ้าวไปหาพ่อหาแม่
เออ อดสว่าเนี่ย คันอยากได้ปลาก็เอาไปแล้ว
เอาไปแล้ว
ใส่เฮาดีๆ เนี่ย
เอาไว้
เออ
มากับลุงก็ได้ยามกิน
อีพ่อศูนย์
ความหมายนั่นน่ะ
อีพ่อศูนย์แล้วหิวข้าว ไป กินข้าวซะนะ ให้มันโลด ผู้ใดไปเอาปลากันในเบิ่งคลิปนี่เด้อ อีพ่อเราฝากเด้อ เอาปลาแล้ว อันอวยปากอวยหยังมันถืกร่องน้ำเนี่ย
จะฟ้าวไปหยังว่าซั่น
แม่นเราไปเห็นเราก็บ่ให้ดอก
เออ บ่
โอ้ยเนาะ ผู้เอาปลาเราก็ดีพี่น้องเอ้ย
เอาเราก็ใส่ไว้ดีๆ ฟ้าวไปหยังเลย ใส่ว่าเป็นมัน
เออ
เราเฮ็ดได้แบบใดดอก กูสิใส่คือเราไว้กันนะ เลือด มาเรามาได้ดามได้กิน
หรือตั้งเฮ็ดบ่ซั่นเด้ มันฮู้อยู่เด้คนน่ะ มันตั้งเฮ็ดบ่ซั่นเด้ความหมาย โอ้ย ผู้ใดเนาะ เนาะ เอาเบิ่งคลิปแล้วทักมาหาพ่อโต้งเลยเด้อ
มื้อคืนนี้ก็
เราศูนย์ขนาด
มื้อคืนนี้ก็นั่นนะ
อีพ่อโต้งเราศูนย์ขนาดเด้เดี๋ยวนี้
ไปมื้อคืนนี้ไหม ก็แบบเก่าอยู่ไหม
เอาปลาแล้วแล้วอวยปาก มันบ่ถืกทางแล้วว่าเราหายอยู่เนี่ย ผู้ใด
เออ บ่ไปจับไปหยังล่ะ ก็ว่าใช้ไปขึ้นไปคือเขา
เออ เอา มากินข้าวก่อน ให้อารมณ์ดีซะก่อน
มึงกับมึงในร้านมากู
โอ้ เจ็บท้อง เจ็บท้อง
วางที่
เจ็บท้องหิวข้าวแล้ว นี่เฮ็ดของหวานให้แล้วนี่ มา กินข้าวแล้วจังสิไปส่งอันนั้นให้เพิ่น เอาแม่กินแม่
ไหว
ไหว ตัดคอเลยตีแม่แล้วว่ะ โหดขนาดเลยแม่ปี ตัดคอเลย
โหดต้องหัว
มา มากินข้าวใจร่มๆ ใจเย็นๆ จังไปยามไหม มันสิได้อยู่ดอกพ่อเอ้ย
ครับ
ครับ เพิ่นฝากของไว้ให้ผู้ใดผู้นี่ เพื่อนข้างๆ เอาแม่กินแม่ มายายมา เดี๋ยวเราบ่ลูกชิ้นเจ้าน่ะ หิวข้าวแล้วเด้อบัดนี้ มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ กินข้าวแล้วจังสิไปส่งสิทธิ์หลอดส่งปลายแฮง มื้อแลง อีกจักหน่อยบ่ายๆ สิเข้าสำนักงานนะครับ ไปเบิ่งสคริปต์เบิ่งหยังนำเพิ่นก่อน มื้อแลงสิได้เปิดวงเสียงสะอ่อนพรพดี แต่ว่าตอนนี้กินข้าวก่อน กินข้าวแล้วจังสิกินของหวาน นี่ครับข้าวเม่า เอาไปเอา จวดจวด พ่อใหญ่โต้งกินข้าวก่อน เศร้าศูนย์
จะให้ จะให้
จะให้ จะให้